สวัสดีค่ะ หลายคนที่ติดตามเชอร์ล็อกโฮมส์ก็น่าจะจำคดีพ่อหม้ายบรรดาศักดิ์กันได้นะคะ เรื่องของเจ้าสาวที่แบบหายตัวไปเลยกลางงานแต่งงานของตัวเอง แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่าซ้ำนะคะ เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมคดีที่ดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไรเนี่ย ถึงกลายเป็นภาพสะท้อนการปะทะกันทางวัฒนธรรมครั้งใหญ่มากๆ ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเอ่อมากกว่าคดีคนหายธรรมดา แต่มันคือสนามรบย่อมๆเลยนะ ระหว่างสองขั้วอำนาจทางสังคม หนึ่งคือผู้ดีเก่าอังกฤษที่กำลังจะ เรียกว่าโรยราก็ได้ เกาะแต่ศักดิ์ศรียศถาบรรดาศักดิ์ไว้ แต่ว่าถังแตกกับอีกขั้วหนึ่งก็คือเศรษฐีใหม่อเมริกันที่มาพร้อมพลังเงินแล้วก็แบบไม่ได้แคร์ธรรมเนียมเก่าๆของยุโรปเลย
ใช่เลย แล้วคำถามสำคัญที่เราจะมาขุดคุยกันก็คือ เบื้องหลังการหายตัวไปครั้งนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความกังวลของจักรวรรดิอังกฤษในยุคนั้น แล้วทำไมตอนจบของเรื่องถึงกลายเป็นการตบหน้าชนชั้นสูงอย่างเจ็บแสบที่สุด เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยกันเลย เรื่องมันเปิดฉากขึ้นเมื่อมีลูกค้ารายหนึ่งที่ดูไม่ธรรมดาเลยนะคะ เดินเข้ามาในห้องพักที่เบเกอร์สตรีทเขาคือลอร์ดโรเบิร์ตเซนต์ไซมอนเป็นขุนนางระดับสูงเลย แต่สิ่งแรกที่โฮมส์กับวัตสันสังเกตเห็นเนี่ยไม่ใช่ความกังวลนะคะ แต่เป็นท่าทีที่เอ่อเย่อหยิ่ง ดูแคลน เหมือนไม่อยากจะเหยียบพื้นห้องของสามัญชนด้วยซ้ำดูเหมือนว่าสิ่งที่เขากังวลที่สุดเนี่ยไม่ใช่เจ้าสาวที่หายไป
ครับ
แต่เป็นหน้าตาของวงตระกูลมากกว่า มันบอกอะไรเราบ้างคะเนี่ย
โอ้โห มันบอกทุกอย่างเลยครับ ท่าทีของลอร์ดเซนต์ไซมอนไม่ใช่แค่ความหยิ่งส่วนตัวนะ แต่มันเป็นเหมือนกลไกป้องกันตัวของชนชั้นสูงอังกฤษทั้งระบบในยุคนั้นเลยครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ย ตระกูลขุนนางเก่าแก่จำนวนมากกำลังถังแตกกันเป็นแถว ที่ดินมรดกมันไม่สามารถสร้างรายได้ได้เหมือนเดิมแล้ว ทางรอดเดียวของพวกเขาก็คือ การแต่งงานกับทายาทเศรษฐี ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้หญิงอเมริกัน ที่เขาเรียกกันว่า Dollar Princess
โห มีคำเรียกเฉพาะเลยเหรอคะ แสดงว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสังคมเลยสิ
เกิดขึ้นจริงและแพร่หลายมากครับ มันคือดีลธุรกิจที่ชัดเจนมากครับ คือฝ่ายหญิงได้ยศมาประดับนามสกุล ส่วนฝ่ายชายก็ได้เงินก้อนโตมาพยุงปราสาทที่ใกล้จะพังของตัวเอง
อ๋อ
การแต่งงานของลอร์ดเซนไซมอนกับแฮตตี้โดรานลูกสาวเศรษฐีเหมืองทองคำจากซานฟรานซิสโก ก็คือภาพจำลองของดีลแบบนี้เป๊ะๆเลย
เข้าใจละ แฮตตี้ก็คือตัวแทนของโลกใหม่ที่มีชีวิตชีวา รักอิสระมาก ๆ ในเรื่องบรรยายว่าเป็นเหมือนทอมบอยเลยด้วยซ้ำ ซึ่งมันขัดกับภาพกุลสตรีอังกฤษที่ต้องสงบเสงี่ยมโดยสิ้นเชิง
ใช่ครับ เท่ากับว่าการแต่งงานครั้งนี้มันคือการปะทะกันตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ใช่แค่คนสองคน แต่เป็นโลกเก่ากับโลกใหม่
แล้วการปะทะที่ว่าเนี่ย มันก็มาระเบิดออกในวันแต่งงานที่โบสถ์เซนต์จอร์จนี่เอง มีจุดหนึ่งที่อ่านแล้วสะดุดใจทุกครั้งเลย คือจังหวะที่แฮตตี้ทำช่อดอกไม้ตก แล้วมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งก้มลงเก็บให้ ปฏิกิริยาของเธอมันดูรุนแรงเกินเหตุไปมากเลยนะคะ
และปฏิกิริยานี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ความตกใจ แต่มันคือความขัดแย้งในใจของตัวละครที่ปรากฏออกมาให้เห็นครั้งแรก ลองนึกภาพตามนะครับ แฮตตี้กำลังจะก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ ในฐานะเลดี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่พ่อเธอต้องการ
อืม
แต่ในวินาทีนั้นเอง อดีตที่เธอคิดว่ามันตายไปแล้ว กลับมาปรากฏตัวตรงหน้า
อดีตที่ว่าก็คือ
ชายคนนั้นคือแฟรงค์เมลตัน สามีคนแรกของเธอ ที่ทุกคนเข้าใจว่าเสียชีวิตไปแล้วจากการโจมตีของชนเผ่าอาปาเช่
โห นั่นคือจุดแตกหักเลย แต่เธอก็ยังทำพิธีต่อไปจนจบนะคะ ก่อนที่จะหายตัวไปจากงานเลี้ยงที่บ้าน ซึ่งตรงนี้มีรายละเอียดที่น่าสนใจมาก คนรับใช้ให้การว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อคลุมยาวที่เรียกว่าอัลสเตอร์ วิ่งหนีไปทางไฮพาร์ค
ซึ่งการที่ระบุว่าเป็นอัลสเตอร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะ
ยังไงคะ
อัลสเตอร์คือโค้ทกันหนาวตัวใหญ่ๆหนาๆของผู้ชายในยุคนั้นเลยครับ การที่แฮตตี้มีเสื้อโค้ทผู้ชายเตรียมไว้ มันบอกชัดเจนเลยว่านี่ไม่ใช่การหนีอย่างตื่นตระหนก แต่การนัดแนะ แล้วก็วางแผนมาอย่างดี
อ๋อ คือเธอไม่ได้ถูกลักพาตัวแต่เธอเลือกที่จะไปเอง
ถูกต้องครับ และหลักฐานที่เธอทิ้งไว้ ทั้งชุดเจ้าสาว ทั้งแหวนแต่งงาน ก็เหมือนเป็นการประกาศอิสรภาพจากพันธะใหม่ที่เธอไม่ต้องการแล้ว
แน่นอนว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้สารวัตรเลสตราดก็ต้องเข้ามาจัดการ แล้วก็มาพร้อมกับทฤษฎีที่ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลที่สุดในตอนนั้น ก็คือพุ่งเป้าไปที่ฟลอรามิลล่า
กิ๊กเก่าของลอร์ดนั่นเอง
ใช่ค่ะ ที่มาอาละวาดในวันแต่งงานพอดี แต่ในมุมตำรวจทฤษฎีกิ๊กเก่ามาล้างแค้นมันก็ฟังดูมีน้ำหนักที่สุดแล้วเนี่ยคะทำไมโฮมถึงมองข้ามไปได้
นี่แหละครับ คือจุดที่แบ่งแยกอัจฉริยะออกจากตำรวจธรรมดา เลสทราดตกหลุมพรางสุดคลาสสิกเลย นั่นคืออคติทางสังคม เขามองเห็นฟลอรามิลล่าที่เป็นแค่นักเต้นระบำ เป็นชนชั้นแรงงาน แล้วก็ปักใจเชื่อทันทีว่า ผู้หญิงแบบนี้แหละ ต้องมีแรงจูงใจจากความหึงหวง พร้อมจะก่อคดีฆาตกรรมได้ เขากำลังไขคดีโดยใช้ภาพเหมารวม ไม่ใช่จากหลักฐานจริง ๆ
แต่แต่การที่ไปเจอชุดเจ้าสาวในบ่อน้ำมันก็เป็นหลักฐานที่มัดตัวได้ดีเลยใช่ไหมคะ มันชี้ไปทางฟลอราเต็มๆเลยนะ
ใช่ครับ มันเป็นหลักฐานที่เสียงดังมาก ดังจนทุกคนหันไปสนใจ แต่โฮมส์กลับมองว่ามันเป็นการจัดฉากที่ เอ่อ มันโจ่งแจ้งเกินไป
อ๋อ
ความเฉียบแหลมของโฮมส์คือการเมินหลักฐานที่เสียงดังแต่ไร้สาระชิ้นนี้ แล้วหันไปให้ความสำคัญกับหลักฐานที่เงียบที่สุดแต่สำคัญที่สุด
ซึ่งก็คือ
เศษกระดาษโน้ตที่พบในกระเป๋าเสื้อของชุดเจ้าสาว ที่มีแค่อักษรย่อ สาม ตัวว่า เอฟ เอช เอ็ม
เลสทราดมองข้ามไปเลย แต่โฮมส์รู้ทันทีว่า นี่แหละคือกุญแจของเรื่องทั้งหมด
และโฮมส์ก็ใช้เวลาแค่ครึ่งวันในการไขปริศนาทั้งหมด ก่อนจะกลับมาจัดฉากไคลแม็กซ์ที่เบเกอร์สตรีทด้วยการเชิญทุกคนมาทานอาหารเย็น ซึ่งอันนี้เป็นนิสัยของโฮมส์มากเลยนะคะ คือไม่ได้อยากแค่จับคนร้าย แต่อยากจะกระชากหน้ากากความจริงออกมาให้ทุกคนเห็นพร้อม ๆ กัน
ถูกต้องครับ เขาเป็นผู้กำกับละครเวทีชั้นยอดเลย แล้วฉากเปิดตัวก็มาถึงเมื่อลอร์ดเซนไซมอน ที่ยังคิดว่าเป็นคดีฆาตกรรมอยู่เนี่ย ถามโฮมส์ว่า เจอศพเธอหรือยัง
แต่แล้วประตูก็เปิดออก
พร้อมกับการปรากฏตัวของแฮตตี้โดรานที่ยังคงมีชีวิตอยู่
และมาพร้อมกับสามีตัวจริงของเธอ แฟรงค์ เมลทัน ชายเจ้าของอักษรย่อ เอฟ เอช เอ็ม นั่นเอง
ครับผม
จากจุดนี้เรื่องราวความรักของแฮตตี้กับแฟรงค์ก็ถูกเปิดเผยออกมา ซึ่งมันช่างแตกต่างจากดีลธุรกิจของเธอกับลอร์ดราวฟ้ากับเหวเลยนะคะ
ใช่
เรื่องของพวกเขาเหมือนหลุดมาจากนิยายผจญภัยในแดนตะวันตกเลย ความรักที่เกิดขึ้นกลางเหมืองทองคำ การแต่งงานกันลับๆ แล้วก็โศกนาฏกรรมที่พรากเขาจากกัน
โคนันดอยจงใจสร้างเรื่องราวของแฟรงค์มอลตันให้เป็นตัวแทนของจิตวิญญาณแบบอเมริกันแท้ ๆ เลยครับ เขาคือชายผู้บุกเบิกที่สร้างตัวด้วยสองมือ เผชิญหน้ากับอันตราย รอดตายจากชนเผ่าพื้นเมือง แล้วก็เดินทางข้ามทวีปเพื่อตามหาคนรัก
อืม
มันคือตำนานแบบ Wild West ที่เปี่ยมด้วยพลังและความรักที่แท้จริง ซึ่งมันตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงกับโลกของลอร์ดเซนต์ไซมอน ที่มีแต่ความเสื่อมโทรม พิธีรีตอง และก็การแต่งงานเพื่อรักษาหน้าตาทางสังคมเท่านั้น
ซึ่งพอความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยออกมา สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือปฏิกิริยาของท่านลอร์ดนี่แหละค่ะ เขาไม่แสดงความเสียใจเลยแม้แต่น้อย มีแต่ความโกรธที่เสียหน้าล้วนๆ
ครับ
ใบหน้าของเขาแดงก่ำไม่ใช่เพราะเจ็บปวดจากความรัก แต่เพราะศักดิ์ศรีของเขาถูกทำลายลงอย่างยับเยิน
ฉากนี้คือบทสรุปที่ตอกย้ำแก่นของเรื่องได้สมบูรณ์มากครับ พอแฮตตี้พยายามจะขอโทษ เขากลับไม่สนใจฟังเลยแม้แต่น้อย
ใช่สะบัดหน้าหนีเลย
คำพูดสุดท้ายของเขาก่อนจะเดินกระทืบเท้าออกจากห้องไปคือ ขอตัว ผมจะไม่ทนร่วมโต๊ะกับพวกไร้มารยาท
โอ้โห
มันแสดงให้เห็นชัดเลยว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ย นี่ไม่เคยเป็นเรื่องของความรักเลย มันเป็นแค่ธุรกรรมทางสังคม และเมื่อธุรกรรมนั้นล้มเหลว สิ่งเดียวที่เขาสนใจก็คือเกียรติยศที่เพิ่งถูกฉีกเป็นชิ้นๆที่ต่อหน้าสามัญชนอเมริกัน
มันคือความพ่ายแพ้โดยสมบูรณ์ของค่านิยมแบบผู้ดีเก่า ที่ยึดติดอยู่กับเปลือกนอก ต่อพลังของความรักและอิสระแบบอเมริกัน ที่ให้คุณค่ากับความรู้สึกที่แท้จริง พอท่านลอร์ดผู้หยิ่งยโสจากไป โฮมส์ก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หันไปสั่งอาหารมาฉลองต่อหน้าตาเฉย
ใช่เลยครับ
สะท้อนตัวตนของเขาได้ดีมาก ว่าเขาสนใจแค่ความจริง ไม่ได้สนใจมารยาททางสังคมจอมปลอมเลย
ดังนั้นถ้ามองภาพรวมนะครับ คดีนี้สอนอะไรเรามากกว่าแค่ความฉลาดของโฮมส์ มันคือการชี้ให้เห็นว่าอคติทางสังคมเนี่ยมันบดบังความจริงได้ยังไง เลสทราดเห็นแค่คดีฆาตกรรมชู้สาวที่น่าเบื่อ แต่โฮมส์มองทะลุไปถึงเรื่องราวของมนุษย์ที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้มันสนุกตรงที่ปริศนาที่แท้จริงไม่ใช่ เจ้าสาวหายไปไหน แต่เป็นจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโลกเก่าที่แข็งทื่อ ต้องมาปะทะกับโลกใหม่ที่เปี่ยมด้วยพลัง
และคำตอบก็คือ โลกเก่าต้องพ่ายแพ้ไปอย่างน่าอัปยศอัดสู
แล้วคำพูดปิดท้ายของโฮมส์ก็ทิ้งประเด็นที่น่าคิดไว้มากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ เขามองคู่รักชาวอเมริกันคู่นี้ แล้วก็พูดติดตลกขึ้นมาว่า อีกไม่นานสหรัฐอเมริกาและอังกฤษอาจจะกลายเป็นทองแผ่นเดียวกันเหมือนคู่นี้ก็ได้ ใครจะไปรู้
ซึ่งในยุคนั้นคงฟังดูเป็นเรื่องตลก
ครับ แต่เมื่อมองย้อนกลับมาจากปัจจุบัน มันคือคำทำนายที่แม่นยำอย่างน่าขนลุกเลยนะ
ซึ่งนั่นก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมากนะคะ มันไม่ใช่แค่การผสมผสานทางวัฒนธรรม แต่เป็นการส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนผ่านของอำนาจโลก
จากจักรวรรดิอังกฤษที่พระอาทิตย์ไม่เคยตกดิน ไปสู่มหาอำนาจใหม่อย่างสหรัฐอเมริกา
ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกซ่อนอยู่ในคดีสืบสวนคดีเล็กๆ คดีหนึ่งของเชอร์ล็อก โฮมส์รอให้เรามาขุดค้นเจาะลึกลงไปนั่นเองค่ะ